อยู่กับมิ้นนะคะ ทีมงานบ้านช้างเผือกดีลเลอร์ใครที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ๆนะคะ มาดูหลังนี้เลยวันนี้มิ้นอยู่ที่ลำลูกกาคลอง4ค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวหลังนี้ หลังใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคนถึง 78 ตารางวากันเลยทีเดียว เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในกัน มาเลย สามารถจอดรถในบ้านได้ถึง 2 คันเลยค่ะทุกคน คือบ้านอ่ะเข้ามาแล้วร่มเย็นมากๆ เพราะหลังนี้เป็นทิศเหนือด้วยนะคะ เดี๋ยวตามมิ้นไปดูกัน ไปดูฝั่งนี้กันก่อน มากันเลย เธอคือพื้นที่รอบบ้านอ่ะ เดินได้ทั้งรอบบ้านเลยค่ะทุกคนดูสิ ว้าวยาวไปถึงตรงนู้นเลย ไปฝั่งนู้นกันทุกคนค่ะ มาเดี๋ยวมิ้นจะพาทุกคนเดินมา เขาหลังนี้นะคะเป็น หมู่บ้านวรางกูรนะคะ ภายใต้แบรนด์ของวังทองกรุ๊ปนะคะ บ้านเขาก็จะมีความเล่นระดับเล่นมุมเอาไว้แบบนี้เนาะทุกคนค่ะนี่ดูสิ นี่คือหน้าบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มีพื้นที่ตรงนี้ เอาไว้ให้ด้วย นี่โซนพักผ่อนชิลๆดูสิ มีทุ่งหญ้ามีพื้นที่สีเขียวเอาไว้ให้นิดนึงนะคะ ไปเข้าไปข้างในกันดีกว่า เธอดูประตูทางเข้าสิ ไปข้างในกัน หลังนี้มี3ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะ เดินเข้ามาเลยหู ข้างในก็คือสวยมากพี่ๆ สวยมากเลยค่ะทุกคนค่ะดูสิ ไฟฟ้าตกแต่งเอาไว้ให้แล้วนะคะ สีเนี่ยใหม่ทั้งหลังนะคะ หน้าต่างประตูเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมด พื้นก็เปลี่ยนให้ใหม่เข้ามาห้องโถงก็กว้างๆแบบนี้เลย ใครที่ชอบบ้านที่มีลูกเล่นนะ มีการเล่นระดับ มีลูกเล่น มีมุมเล่นนะคะ นี่มาดูหลังนี้เลย ฝั่งนี้ห้องครัว ห้องครัวค่ะทุกคน ห้องครัวก็ทำเอาไว้ให้แล้วทำให้ใหม่ ว้าเธอห้องครัวทำให้ใหม่หมดเลยนะ ดูสิพื้นทำใหม่ เคาน์เตอร์ครัว ข้างฝาตรงนี้เรียกอะไร ผนัง ทำให้ใหม่ <laughs> มีการเรียกอะไรด้วย มีพัดลมดูดอากาศเอาไว้ให้แล้ว แล้วก็มีประตูด้านข้างเอาไว้ให้แล้วด้วย ไปดูห้องนอนกันค่ะ ไปดูห้องนอนกัน ห้องนอน นี่เธอมีมุมตรงนี้อีกมุมหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นห้องย่อยๆ จากห้องโถงรับแขก ตรงนี้เราจะทำเป็นอะไรดี ตรงนี้ก็สามารถใช้เป็นห้องอเนกประสงค์ได้อีกนะคะ วางโต๊ะทำงานก็ได้เลยสบายๆเลย ห้องนอนนะคะ มาดูห้องนอนแรกกัน ห้องนอนแรกก็แบบนี้เลยนะคะ วางเตียง6ฟุตได้สบายเลยนะคะ หลังนี้เนี่ยราคาเนี่ยหลัก3เท่านั้นนะคะ ไม่ถึง4ล้านนะคะ ทุกคน ไม่ถึง4ล้าน3ล้านกลางๆค่อนๆนิดนึงนะคะ นี่ ดูสิห้องนอนที่2อันนี้เป็นห้องนอนที่2นะคะพี่ๆมีหน้าต่างนะคะ ให้แล้วแล้วก็มีมุมที่พอจะเห็นพื้นที่สีเขียวด้วยนะคะ ห้องนอนห้องน้ำมาดูห้องน้ำก่อนก็ได้มา นี่ห้องน้ำก็คือสุขภัณฑ์เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมด ห้องน้ำใหญ่ๆแบบนี้เลยฝั่งนี้ shower เห็นไหมคะ เข้ามานิดนึง ฝั่งนี้เป็น shower นะคะ ห้องน้ำก็คือจะกว้างๆทุกห้องเลย ห้องน้ำของเขาก็คือกว้างทั้งสองห้อง มีห้องน้ำสองห้องก็กว้างทั้งสองห้องเลย ไปดูห้องนอนใหญ่ค่ะ master bedroom นี่เลยห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่มีห้องน้ำอยู่ในตัวด้วยนะคะ ห้องนอนใหญ่ก็กว้างๆแบบนี้เลย แล้วก็มีหน้าต่าง มีประตูที่ออกไปถึงข้างบ้านได้ด้วยนะคะ นี่มีห้องน้ำกว้างๆเลยทุกคน สุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่ทั้งหมด ฝ้าผนัง พื้นเปลี่ยนให้ใหม่ มี shower อาบน้ำฝั่งนี้ ว้าวทำไว้ดีมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ไปค่ะ มาทางนี้กันดีกว่านี่เลย เรายังไม่ได้เดินมาทางนี้เลย กว้างมากแค่เดินแค่นี้ มิ้นเหนื่อย <laughs> เดินแค่รอบบ้านมิ้นก็เหนื่อยแล้วค่ะพี่ๆ ตอนนี้นะคะนี่เลยข้างบ้านของเรา มีพื้นที่สีเขียวเอาไว้ให้ด้วยนะคะ เธอสวยไหมสวยไหมแล้วก็มี กำแพงเนาะเขาเรียกอะไรพันข้างระแนงข้างบ้านเนี่ยมีกำแพงข้างบ้านเอาไว้ให้อย่างดีเลย ได้เรื่องไหมทุกคนดูสิโอ้ ศาลาน่ารักมากเลยอ่ะใครจะชอบแบบ feel แบบมานั่งทำงานตรงนี้เนาะสบายเลยค่ะพี่ๆค่ะใครที่ชอบบ้านบรรยากาศเหมือนบ้านสวนแบบนี้เงียบๆน่าอยู่แบบนี้นะคะ มาดูหลังนี้เลยหลังนี้วรางกูรนะคะ อยู่เส้นสวัยประชาราษฎร์ลำลูกกาคลองสี่นะคะ อยู่ใกล้ๆตลาดลาดสวายใกล้ๆโรงเรียนแย้มสะอาดนะคะ มาดูหลังนี้นะคะ นัดชมบ้านได้ทุกวัน หรือท่านไหนที่อยากได้บ้านโซนไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ รับจัดหาบ้านตามความต้องการของลูกค้านะคะ โทรหาเราได้เลยให้บ้านช้างเผือก ช่วยคุณหาบ้านนะคะ อยากได้บ้านโซนไหน สไตล์ไหนราคาเท่าไหร่ บอกทีมงานบ้านช้างเผือกมาเลยนะคะ ส่วนใครอยากดูหลังนี้อย่าลืมโทรหามินนะคะ โทรมาหามินนะคะ หลังนี้ถนนเมนต้นๆโครงการเลยนะคะ บ้านเดี่ยว 78 ตารางวากันเลยทีเดียวค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย